ที่ลุงอยู่ครับผม วันนี้ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ครับผม มาดูวิวสวยๆด้วย
ป่าสนของคนเฒ่าเนี่ยว่า
อ่าสวนคนเฒ่าครับสวยครับผม สวยมาก จองได้นะ จองได้ จองได้ครับผม สวยมากนี่เจ้าของสวนผู้เฒ่าเงินล้าน วิวสวยครับผม ก็วิวสวยๆก็
มองเห็น หลังนั้นเนี่ย
ใช่ นู่นนะที่ลุงอยู่ตรงข้ามครับเพื่อนๆ อันนี้ข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้มาสักทีไง วิวสวยมาก
รถเนี่ยว่างี้
นี่ของโซน นี่ครับเพื่อนๆโดโด้ที่เอาเม็ดปลูกนะ
ของ
จะสวย
รู้จักผู้ช่วยนั่นบอกผู้ช่วย
นี่ครับเอาเม็ดปลูกนะ มันจะงามสวยมากเลยโดโด้งอก็เอาเม็ดปลูกนะโอ้โหแทกกิ่งไม่ใช่เม็ดปลูก <laughs> นี่ก็เม็ด นี่สวยมากเลย เอฟ ซี ไม่ได้มาทางนี้ทีนู่นที่ลุงอยู่
บนมั่งถ่ายไป
ส่งมาเจ้านายจองได้ครับผม
เออ
จองได้นะสวยๆเกรดเอไหมเนี่ย กำลังสวยนะ
กำลังสองเมตรอะ
ครับ เดี๋ยวไปดูนู้นก่อนหาดูน้ำเช้าเย็นดวงอาทิตย์ขึ้น สวยๆครับผม นู่นแปลงลุงอยู่เดี๋ยวไปดูน้ำมาก่อน น้ำสวยดี ไม่ได้มาทีฝั่งนี้ โอ้ที่มองเห็นใกล้ๆดินแดงๆนี่ไง